สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มเสียงลดเสียงของริงโทนของโทรศัพท์ดิจิตอล NEC SL 2001 นะครับ สามารถเซตได้ 2 วิธีดังนี้นะครับ วิธีที่ 1 เมื่อมีสายเรียกเข้ามาสามารถกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับ เสียงจะมีอยู่ 4 ระดับ เมื่อเราพอใจแล้วเราสามารถกดปุ่ม speaker เพื่อเซฟหรือบันทึกค่าได้เลยนะครับ และวิธีที่ 2 นะครับ กด speaker แล้วตามด้วย 8 2 9 จากนั้นเราสามารถ เพิ่มปรับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการ จากนั้นกดปุ่ม speaker เพื่อเซฟนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ